เป็นไงลูกแล้วกินเลย กินข้าวแล้วแล้วทำไม
จะทำอะไรครับ ลูกจะทำอะไร
ทำไม ปลาจะต้องเป็นทาสอีกไหม ทาสหมาทาสแมวที่เขาว่าเขาเลิกทาสสมัยรัชกาลที่5แล้ว เห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมลูก ไม่เอาเหรอ โอ้ย แย่นะ การเมืองก็ไม่เสถียรแต่ลูกกินทุกวัน ตกลงเงินดิจิตอลจะเอาไหม เอาเหรอ รักก่อนมา อันแน่ ป๊าป๊าต้องเป็นทาสหนูตลอดชีวิตเลยนะเนี่ย
ลูกจะไปไหนครับ ปวดท้องเหรอ อ๋อ
อ๋อปวดท้อง
ลูกจะไปอื้อเหรอ ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวก็ต้องนั้นก่อนจะเออเหรอ
ลูกไปอื้อเหรอ ลูกจะไปอื้อเหรอครับ อ๋อ หนูบอกป๊าป๊าลูกหนูบอกเอง บอกป๊าเองครับ ป๊าครับ ไปบอกป๊าป๊าเอง บอกดีๆ บอกดีๆ บอกป๊าป๊าครับ
รักก่อนรักก่อนรักก่อนโอ้จุ๊บก่อน
ป๊า ปวดท้อง
โอ้ปวดท้องเออไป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 
ไปไปลูก